เราจะเรียนในเรื่องของ Branding and Value Proposition นะครับ ก็คือวิธีการสร้างแบรนด์ และก็การเพิ่มคุณค่าให้กับแบรนด์ จะต้องเริ่มสร้างแบรนด์แล้ว สร้างแบรนด์ แบรนด์ในที่นี้ไม่ได้เป็นเฉพาะโลโก้เนาะ แบรนด์ในนี้คือการสร้างตัวตนของสินค้าหรือบริการที่เราจะทำธุรกิจอะครับ ให้เป็นที่จดจำหรือว่าเป็นที่รู้จักกับลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเรา ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะครับ วิธีการสร้างแบรนด์แล้วก็เพิ่มคุณค่าให้กับแบรนด์ว่าสามารถทำอย่างไรได้บ้าง ที่จะทำให้การสร้างแบรนด์ของเราเนี้ยมีผลที่ทำให้ธุรกิจสามารถเติบโต แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือส่งมอบของขวัญไปให้ลูกค้าได้ สังเกตว่าอาจารย์จะมีไอคอนที่เป็นหลอดไฟเนาะปิ๊งปิ๊งคือไอเดียเนาะกับตัวที่เป็น gift ที่เป็นของขวัญเนาะกล่องของขวัญ สิ่งสำคัญคือณโลกปัจจุบันน่ะทรัพย์สินที่เป็นการสร้างง่ายสุดก็คือ จะมองเป็นแนวของทรัพย์สินทางปัญญา ก็คือการสร้างเอาสมองของเราที่มีอ่ะของทั้งทีมเราครับ มาสร้างเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่ม อาจจะเป็นในเชิงของ Product หรือว่า Service ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆก็ได้เนาะที่เกี่ยวข้องทางด้านสาย Tech Startup หรือ Startup ทางด้าน เอส เอ็ม อี ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเดี๋ยวจะมาเรียนรู้เนี่ยคือไอเดียที่เรามีครับแล้วเราสร้างเป็น Product หรือว่า Service ของการทำธุรกิจเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือตัว value proposition เนี่ยครับเราจะส่งมอบของขวัญอะไรให้ลูกค้า และสิ่งที่เราส่งมอบเนี่ยมันคือของขวัญที่ลูกค้าอยากจะได้จริง ๆ หรือเปล่าอันนี้เป็น keyword ที่สำคัญมากเนาะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ก็วิธีการสร้างแบรนด์แล้วก็เพิ่มคุณค่าให้กับแบรนด์นะครับ step ที่หนึ่งต้องสร้างตัวตนให้แบรนด์ของเราครับ สิ่งสำคัญเนาะเมื่อเรามีตัวของ Product นะครับ หรือสร้างธุรกิจเกิดขึ้นแล้วครับ เราจะต้องสร้างตัวตนนะครับ ให้กับตัวสินค้านะครับ หรือว่าบริการของเราเนาะเราจะเรียกว่าการสร้างตัวตนให้แบรนด์ของเราหรือว่า Brand Awareness นะครับ อันนี้เป็น step ที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่า step ที่หนึ่งเนี่ยต้องสร้างตัวตนให้แบรนด์เนี่ยสร้างอย่างไรได้บ้างนะครับ มันจะมีหลาย ๆ หัวข้อมาก ๆ เนาะถ้าเราดูจากแอนิเมชันอันนี้ครับ หัวข้อในการที่จะสร้างตัวตนให้กับแบรนด์ หรือว่าทำให้แบรนด์เกิดการรับรู้เนี่ย มีตั้งแต่การทำเป็นอะไรอะ advertising นะครับ เป็น social media นะครับ หรือเป็น customer เป็น occupation เป็น account นะครับ เอส อี โอ promoting supporting marketing ต่าง ๆ พวกนี้รวมเป็นวิธีการที่อยู่ในการสร้างของ Brand Awareness ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าต้องสร้างตัวตนให้แบรนด์สร้างอย่างไรนะครับ สิ่งสำคัญเนาะเราเรียกอย่างหนึ่งว่าสร้างการรับรู้แบรนด์หรือว่า Brand Awareness นะครับ ก็คือการสร้างบุคลิกภาพ บุคลิกภาพเหมือนเป็นตัวแบบ character ครับ character ความจริงอาจจะเป็นมาสคอตที่เป็นโลโก้ เป็นตัวที่เป็นมาสคอตของแบรนด์ก็ได้ นะครับ สิ่งสำคัญก็ต้องมีการบอกในเรื่องของอารมณ์ และก็โทนของแบรนด์ว่าจะไปอยู่ mood and tone ไหน ใช้สีอะไรในการบริหารในการดูว่าเนี่ยเป็นบุคลิกแบบไหนอะไรเงี้ยครับ คือหมายความว่าสิ่งที่เราทำเนาะเราพยายามเปลี่ยนจาก abstract เป็น concrete ครับก็คือเปลี่ยนสิ่งที่เป็นนามธรรมให้มันจับต้องได้จริง และก็ให้มันเกิดเป็น character เป็นตัวตน เป็นบุคลิกอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ที่มีอารมณ์ มีความรู้สึก มีโทน feeling เป็นลักษณะแบบไหนพวกเนี้ยไปโยนเข้าอยู่ในตัวของแบรนด์ของเรานะครับ เราจะต้องสามารถจะแบรนด์เนี่ยนะรวมไปถึงการเล่าในเรื่องของ story อะครับ พวกเล่าเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้คนรับรู้ว่าแบรนด์เราคืออะไร ให้กับกลุ่มลูกค้าของเราเนาะเพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยครับสร้างภาพจำของแบรนด์เราเกิดขึ้นนะครับอันนี้สำคัญเนาะมันเริ่มทำการแต่ง story เนาะแล้วก็สร้างโลโก้ที่จดจำง่ายครับโลโก้ที่จดจำง่าย ที่บอกความเป็นเอกลักษณ์เนาะของแบรนด์เราให้มีความชัดเจน ถ้าอาจารย์แนะนำในการใช้เครื่องมือบนโลกออนไลน์เนาะ Canva ก็เป็นเครื่องมือที่แนะนำเนาะในการสร้างโลโก้อะง่ายๆ แล้วก็มีลูกเล่นหลายๆ อันนะครับ หรือการสร้าง packaging สร้างงานกราฟิกดีไซน์ การทำ Presentation หรืออื่นๆเนี้ย Canva ก็คือตอบโจทย์อยู่เนาะณปัจจุบันตัวโลโก้เราจะสร้างขึ้นเนี้ยใช้ Canva ในการทำของตัวโลโก้เลยเนาะ สิ่งสำคัญคือตัวของ Brand Awareness นะครับ ที่เราต้องสร้างตัวตนให้แบรนด์นะครับ ก็คือลูกค้าเห็นแล้วรับรู้ได้เลยว่าคือแบรนด์อะไร ขายสินค้าหรือบริการอะไร อารมณ์โทนไหน มองภาพออกปะสิ่งที่เราสร้างเนาะเราจินตนาการไปถึง Product ของเราณปัจจุบันที่เรามีนำเสนออยู่เนาะที่จะสร้างธุรกิจจริงเนี่ย เราจะทำให้มันเกิดตัวตนและรู้ได้ไงว่าจะทำให้ลูกค้าของเราหรือกลุ่มเป้าหมายของเราอันเนี้ยเปิดสิ่งเหล่านี้มาปุ๊บโอเค อันนี้แหละคือแบรนด์ของเรา มองภาพออกปะต้องกำหนดตัว character เนาะเป็นมาสคอตเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นงานกราฟิกกันเนาะแล้วก็มีตัวอารมณ์โทนของแบรนด์นะครับ หรือถ้าไม่ไม่เป็นเชิงงานกราฟิกก็เป็นงานเชิงของของอารมณ์สื่อต่างๆ อะไรพวกนี้ครับ ที่เกี่ยวข้องที่เขาทำให้รู้ว่าเนี้ยภาพลักษณ์ brand image ของเราเนาะก็คือสิ่งเนี้ยอะไรเงี้ยมันต้องมีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นด้วยเนาะถึงจะทำให้คนรู้ได้นะครับ มันจะเล่าผ่าน story นะครับ หรือว่าเป็นโลโก้ที่จดจำง่ายที่สุดหรืออะไรเงี้ยครับ ที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่เขาดูแล้วรู้เลยอันเนี้ยแบรนด์ของเรานะครับ ซึ่งตัวอย่างที่อาจารย์ยกมาแบบง่ายๆเนาะ GoPro GoPro เนี่ยเวลาเขาโฆษณาเนาะธีมของ GoPro เนี่ยเรารู้ได้เลยว่าเป็น GoPro กล้องของ GoPro เนี่ยมันจะแนวแบบ แนวแนวแบบเป็นเหมือน fisheye กว้างๆอ่ะที่มันสามารถเห็นได้ทุกทิศทางมองภาพออกปะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เป็น signature ของตัว GoPro แล้วเวลาคนคิดจะซื้อ GoPro ใช่ไหมครับ ก็คือธีมของเขาอะครับจะเน้นไปที่ Active ก็คือความคล่องแคล่ว Fun ก็คือสนุกสนานนะครับ Adventurous ก็คือผจญภัยแล้วก็ Daring ก็คือกล้าหาญหมายความว่า Product ของเขาเนาะกลุ่มเป้าหมายของเขาอะครับ ถ้าเราดูจาก signature ที่เขาพยายามสร้างตัวตนให้เกิดการรับรู้ของแบรนด์เนาะ การโฆษณาต่างๆ รูปภาพต่างๆ ที่เขานำเสนอเนี่ย เราจะสังเกตนะว่าเป็นการลุยๆผจญภัยต่างๆ เต็มไปหมดเลยเนาะ พอมันเกิดอย่างเงี้ยครับ พอเขาสร้างธีมแบบนี้คือมันเกิดการรับรู้ของแบรนด์เนาะ ที่มันเกิดเกิดการสร้างตัวตนให้กับแบรนด์ว่า อันเนี้ยรู้เลย GoPro แน่นอน การเล่นดีไซน์ลักษณะแบบนี้ครับ การโฆษณา การใช้กล้อง มุมของกล้อง ธีมกล้องที่เห็นภาพแอนิเมชันที่เป็นวิดีโออย่างเงี้ยครับ อันนี้ GoPro แน่นอน มองภาพออกปะเราจะสามารถทำไงให้สร้างภาพจำให้เกิดขึ้น ลูกค้ามองสิ่งเนี้ยรู้เลยคือแบรนด์ของเรา GoPro คือทำได้แล้วเนาะ กลุ่มเป้าหมายของเขาคือคนที่ชอบกิจกรรมหรือว่ากีฬาที่ผจญภัย adventure ต่างๆเนี่ยเกี่ยวข้อง ดังนั้นเราสังเกตอย่างเงี้ยครับ เวลาเรากำหนดเนาะ เราอย่าไปกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่แบบกว้างมากๆจนเกินไปครับ มันทำให้เราหลุดหลุดโฟกัส แนะนำง่ายสุดเนาะ เราพยายาม keep กลุ่มเป้าหมายที่ deep ที่สุดก่อน มองภาพออกปะ deep ที่สุดแปลว่าตรงใจที่สุด ส่วนใครที่แบบกว้างกว่านั้นน่ะ โอกาส deep เขามันมีสูงอยู่แล้วครับ เพราะเขากว้างกว่านั้น ถ้าเขาต้องการ adventure หรือต้องการ feeling แบบประมาณเนี้ย เขาก็จะซื้อ GoPro ไปใช้งาน มองภาพออกปะอันนี้เป็นการสร้างตัวตนให้เกิดขึ้นกับแบรนด์เนาะ หรือแบบตัวอย่างหนึ่งของไทยประกันชีวิตอย่างเงี้ยครับ ในการเล่นเนาะ ในนี้เขาจะเล่นในเรื่องของเป็น storytelling นะครับ เป็นการแบบสร้างตัวตนผ่าน story สร้างตัวตนผ่าน story story ของไทยประกันชีวิตส่วนใหญ่เนาะ ก็เป็น inspire ในการแบบได้แรงบันดาลใจ เวลาเราดูเราก็จะซึมซับเรื่องของแรงบันดาลใจต่างๆ โซเชียลของสังสังคม real life ที่เป็นแบบชีวิตจริงของสังคมปัจจุบันของเรานะครับ ก็ empathic ก็คือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยพอเราสังเกตนะว่าเขาจะไม่ได้โฆษณาแบบขายแบบขายแบบ hard sell ที่เป็น direct sale ขนาดนั้นเนาะ เราสังเกตนะว่าธีมของประกันภัยประกันชีวิตโดยส่วนใหญ่อะก็เน้นธีมเนี้ยเยอะมากๆ ที่เป็นทางอ้อมครับ เป็นทางอ้อมในการโฆษณาช่วยเหลือสังคม พอคนดูก็จะเกิดการซึมซับหรือเกิดต่างๆเกิดขึ้น ดังนั้นเขาจะเล่นตั้งแต่แบบ character เนาะ มีคนนำเรื่อง มี mood and tone feeling ในแต่ละธีมของ topic ที่เขาจะเล่นอย่างเงี้ยครับ ก็จะแบบสะท้อนสังคมแล้วก็เป็นกระแสในทุกครั้งที่เขาปล่อยคลิปไวรัลเหล่านี้เกิดขึ้นออกมา แบบนี้กลุ่มเป้าหมายก็คือเป็นคนที่ห่วงชีวิต ทั้งชีวิตตัวเองเนาะชีวิตคนที่อยู่ข้างหลังก็เช่นเดียวกันแต่นั้นเราสังเกตนะว่าพอโฆษณาออกมาครับธีมลักษณะแบบนี้ เราจะจดจำแบรนด์ได้เลยว่าเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับประกันชีวิตมองภาพออกปะ จะมีหลาย ๆ หลายๆ case study บ้างเนาะอันนี้อาจารย์ก็ยกมา case study ที่เป็น case study ล่าสุดที่ปล่อยออกมาของไทยประกันชีวิตก็สื่อถึงสังคมนะครับคลิปนี้วิดีโอจะยาวประมาณอยู่เจ็ดนาทีเนาะเราสามารถไป search แล้วก็ไปค้นดูได้นะครับเป็นกิมมิคนะครับ จะมีหลายๆคลิปเลยที่เกิดขึ้นนั้นเราจะสังเกตว่าคนที่ทำเป็นแบบ reaction ต่างๆพวกนี้ก็จะเอา react ของโฆษณาต่างๆเนาะไปลอง react กันนะครับก็เช่นเดียวกัน แบบนี้ก็เรียกเป็นแบบ character ที่มี mood and tone แล้วก็สร้างเป็น story ให้เกิดภาพจำ นะครับเกิดภาพจำเกิดขึ้น นะครับอันนี้เป็นธีมเนาะเป็นธีมเนาะเราสามารถ ไปดูได้เนาะว่าเป็นลักษณะแบบไหนก็จะมีหลายๆโฆษณาพวกนี้ครับที่ทำให้แบบ เกิดการจดจำเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ครับก็เป็นธีมที่แบบน่าสนใจเนาะอีก case study หนึ่งเนาะเราลองดูว่าใน Product หรือ Service ของเราครับเราจะสร้างให้ลูกค้า นะครับเราจะสร้างให้ลูกค้าครับเกิดการจดจำในแบรนด์ของเราอย่างไรมองภาพเนาะ ถ้าอาจารย์ย้อนไปของ GoPro เมื่อกี้เขาเล่นในเรื่องของ Activity เนาะการจดจำก็คือการจดจำในเชิงของธีมที่เป็น Activity ต่างๆที่เกิดความสนุกคล่องแคล่วสนุกสนานผจญภัยเกิดความกล้าหาญอันนี้ตอบโจทย์ คิดไว้เนาะแล้วก็ถ้าเป็นไทยประกันชีวิตอย่างเงี้ยครับก็แรงบันดาลใจสังคมความจริงความเห็นอกเห็นใจผ่านสื่อต่างๆเนาะคือบางครั้งอ่ะในในการทำเนี้ยมีทั้งแบบที่เป็น Product GoPro เนี่ยเป็น Product โดยตรงนะครับก็เล่นผ่าน Activity ที่จะเอา GoPro ไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้เนาะและลูกค้าจะได้รับ feeling แบบไหนของไทยประกันชีวิตเนี่ยเนื่องจากไทยประกันชีวิตเป็น Service นะครับเป็น Service ที่ไม่ได้จับต้องได้ เพราะเป็นการให้บริการ ก็ต้องเล่า story ในเชิงที่เป็น storytelling ต่างๆเนาะเพื่อจะโน้มน้าวใจว่าโอเค ถ้าเราดูเสร็จเนาะเราจะมี inner เนาะทั้งแบบสนุกหัวเราะน้ำตาไหลหรือซึ้งต่างๆเนี่ยมีอารมณ์ร่วม พอเราสามารถทำให้ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเรามีอารมณ์ร่วมไปกับแบรนด์ได้ครับมันจะเกิดภาพจำพอเกิดภาพจำปุ๊บเมื่อปล่อย Product ต่างๆไปเนี่ย ก็จะจดจำได้ว่าแบรนด์เรามีตัวตนเกิดขึ้นกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือแบบนี้ก็เราจะเห็นบ่อยมากนะครับ ในปั๊มน้ำมันต่างๆ ก็คือเฉาก๊วยชากังลาว feature คือเหนียวหนึบเนาะแล้วก็ sound คือเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เราจะได้ยินอันนี้บ่อยมากเนาะบ่อยมากเนาะในในเมื่อแบบเราไปอยู่ในปั๊มหรือที่ต่างๆครับ เนี่ยครับ ก็เป็นอีก signature นึงเนาะของเฉาก๊วยชากังลาว พอเรารู้พอเราได้ยินเสียงนี้ขึ้นก่อนเข้าห้องน้ำของปั๊มอ่ะก็จะรู้แล้ว ว่าเนี่ยคือแบรนด์เฉาก๊วยชากังลาว มองภาพออกไหมคือเราจะได้ยินเสียงนี้ตลอดนะครับ ในการไปอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเกิดการจดจำอันเนี้ยเราเรียกว่าการสร้าง brand awareness คนที่กระหายความเย็นทำไม เฉาก๊วยชากังลาวถึงไปอยู่ในปั๊มน้ำมันซะส่วนใหญ่เนาะ ก็เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนเนาะเวลานักท่องเที่ยวมาก็ต้องจอดปั๊มในการแวะเติมน้ำมันเงี้ยครับ โอกาสที่จะทำให้ผู้ซื้อกับผู้ขายมาเจอกันเนาะมันก็เจอกันง่ายเนาะเพราะว่าคนร้อนใช่ไหมครับกระหายความเย็นก็จะซื้อเฉาก๊วยชากังลาวเนี่ยไปกิน อะไรเงี้ยครับเป็นธีมที่เกิดการจดจำอีกแบบหนึ่งคือเล่นกับตัวของ location แล้วก็โอกาส ที่เกิดสภาวะของความร้อนเนาะทำให้คนกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนที่กระหายความเย็นเนี่ยก็จะสามารถมาซื้อของตัว Product ของเรานะที่เป็นของชากังลาวเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกันคำถามที่อาจารย์จะถาม เราลองดูแบรนด์ไหนบ้างครับ ที่เกิดการรับรู้ เอ็ม เค เห็นไหมจากท่าเต้นของพนักงาน การบินไทยสโลแกนโลโก้ครับ นมแลคตาซอย เพลงจาก เพลงในโฆษณาดีมากนะครับแลคตาซอยห้าบาท ไอติมวอลจากเสียงเพลงที่เปิด คือเปิดมาปุ๊บโอเค เราต้องวิ่งไปซื้อไอติมวอลแน่นอนนะเนี่ยคือเป็นแบบ เกิดการจดจำที่แบบเร็วมากๆเนาะ Shopee สโลแกนส่งฟรีทั่วไทยเป๊ปซี่จากสโลแกน ดีมากครับ มีอะไรครับเซเว่นเรื่องหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับสมจีซาลาเปาเพิ่มไหมครับโตโต้สโลแกนโอเคครับ iPhone รูปแอปเปิลแหว่งโดนกัดแล้วเนาะ ไฟไทเกอร์จดจำสัญลักษณ์ร้านหัวเสือโอเคครับ รถกับข้าวไทยแอร์เอเชียสโลแกนโลโก้ โอโจจากสโลแกนก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกมาทีไรต้องได้ยินป๊อกป๊อกก่อนเลยอ่ะโดนมาก ยากันยุงห่านดินกินยาห่านฟ้ากินยุงเออถูกต้อง ดอกบัวคู่ packaging โอเคครับ ตัวผลิตภัณฑ์ ธนาคารกรุงเทพสโลแกนเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านถ่านไฟฉายตากบจากเพลง มีอะไรครับ ที่เกิดการรับรู้เนาะเราต้องสร้างตัวตนของแบรนด์เราให้ลูกค้าเราจดจำให้ได้ถ่านไฟฉายตากบและเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ ไอติมไผ่ทองเสียงกระดิ่ง ดีมากครับ มิทีนจดจำจากเสียงโฆษณามิทีนมาแล้วค่ะ ยาคู บาร์บีคอน โลโก้มังกรเขียว ปลากระป๋องสามแม่ครัวจากโฆษณา ยาคูเนาะจากสาวยาคู ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยอ่าปลากระป๋องครับ เปิดเจอสามตัวแจกแสนฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน อันเนี้ยเราเรียกว่าการสร้าง brand awareness ที่ทำให้ลูกค้าเกิดการรับรู้แบรนด์ของเรา สิ่งที่เราต้องไปคิดต่อเนาะใน Product ที่เราจะทำสตาร์ทอัพของธุรกิจเนี่ย เราจะสร้างอะไรยังไงดีที่ให้เกิดการจดจำคือจดจำง่ายสุดประสาทสัมผัสทั้งห้าของมนุษย์นะครับ รวมไปถึงประสาทสัมผัสที่หกที่เป็นไมล์ของจิตใจ จิตใจใต้สมองของเราเนี่ย จะเล่นยังไงดีที่ทำให้ ให้มีสิ่งเนี้ยเขารู้เลยแบรนด์เราแน่นอน มองภาพออกปะ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ต้องสร้างตัวตนให้แบรนด์ อันนี้คือเปรียบเทียบเลยของ Shopee กับ Lazada คือจ็อบ Shopee กับ Lazada ครับ ในแต่ละแคมเปญที่เป็นแคมเปญแบบ เก้าจุดเก้า เนาะ สิบจุดสิบ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ไปเรื่อยจนปัจจุบันที่เป็น สี่จุดสี่ อะไรเงี้ย ในแต่ละแคมเปญนะครับที่เขาปล่อยออกมาเนาะ ก็จะเปลี่ยนพรีเซนเตอร์ แล้วแต่ธีมของ job นั้นๆ แล้วก็แต่ฐานลูกค้าที่เขาเก็บ Data Analytics หลังบ้านของเขาด้วย ที่เป็นเชิง Data Science เนาะเอามาวิเคราะห์ครับ อันนี้เราจะเรียกเป็นลักษณะของ personal branding เนาะ การสร้างแบรนด์ให้จดจำผ่านพรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์สังเกตนะว่าคือผู้ที่มีอิทธิพลต่อกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มลูกค้าของเราเลย สีก็เป็นสิ่งที่จดจำได้ง่ายสุดผ่านตา ถ้าเป็น Shopee คือสีส้มเนาะ Lazada คือสีน้ำเงิน ที่เหลือก็คือโปรโมชั่นคือส่วนลดต่างๆ ที่ลูกค้าจะได้รับ เราสังเกตถ้าเป็นธีมของ Shopee นะครับ ก็จะมีโรนัลโดแล้วก็เฉินหลงเนาะในที่ผ่านมานะครับ เราสังเกตกลุ่มเป้าหมายของกลุ่มเป้าหมายของ Shopee อะครับ ก็เล่นดาราที่เป็นแบบระดับโลกเนาะที่เป็นแบบนักฟุตบอลแล้วก็ดาราระดับโลกเราสังเกตนะว่า ธีมของเขาอะครับ ในธีมของเขาเนาะ จะเป็น เน้น mass ทุกเพศทุกวัยรู้จัก ของ Shopee เนาะที่เอาดึงพรีเซนเตอร์ขึ้นมาเนาะแล้วก็จะเน้นสายฮาที่มีแก๊งสามช่ามาหรือณเดชน์ยาย่าหรืออื่นๆนะครับที่ access เข้ามาเนาะในแต่ละอันนี้จะยกตัวอย่างมาแค่ผู้มีอิทธิพลเนาะต่อกลุ่มเป้าหมายเราสังเกตว่ากลุ่มเป้าหมายของ ของ Shopee ครับเน้นไปที่ mass ทุกเพศทุกวัยอันเนี้ยทุกคนรู้จักตั้งแต่เด็กไปถึงผู้สูงอายุอะครับรู้จักหมดเลยเฉินหลงนี่คือยุคเก่าเลยเนาะซึ่งยุคยุคใหม่อะรุ่นเราจะคิดว่าไม่ทันหรอก แต่รุ่นก่อนเราอะทันทุกคนแปลว่าการตลาดที่ Shopee วางไว้คือ mass กินทั้งหมดมองว่าออกมาเขาอาจจะวิเคราะห์ว่าฐานลูกค้าเขาเนี่ยในธีมการเล่นของโปรโมชั่นใน ในปีเดือนนั้นๆเนาะ กินทั้งหมดอะไรเงี้ยพอเปิดยิง ad โฆษณามาปุ๊บทุกคนรู้จักว่าคือใคร มองภาพออกไหมไกลอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่ง Lazada นะครับ กลุ่มเป้าหมายที่เขายิงคือเป็นสายเกาเนาะคือเกาหลีเนาะกลุ่มเป้าหมายของ Lazada โดยส่วนใหญ่ที่เขาวิเคราะห์ขึ้นมาใช่ไหมแล้วดึงแคมเปญนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็เอาดาราเกาหลีเนาะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ตัวท็อปขึ้นมานะครับ เน้นผู้หญิงที่เป็น Gen Y กับ Gen Z เป็นหลัก มองภาพออกปะดังนั้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเริ่มมีความแตกต่างกันแล้ว ดังนั้นอยู่ที่การนำเสนอในนะแคมเปญนั้นนะครับ เกิดขึ้นก็เล่นผ่านคนที่ทำที่เป็นตัวของ personal branding ที่เป็น presenter เกิดขึ้น อันเนี้ยเกิดการรับรู้ของแบรนด์เช่นเดียวกัน เราจะสังเกตเห็นว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าแบรนด์ต่างๆ ที่เอาดาราเอาศิลปิน เอานักร้องอะไรครับ มานำเสนอเพื่อจะให้เกิดภาพจำเนี่ย มันเป็นการเกิดภาพจำที่ง่ายที่สุด แต่มูลค่าในการลงเงินไปก็คือต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้น ขึ้นมาช่วยในการโปรโมทของตัวแบรนด์สินค้าของเรา มีหลายวิธีเนาะ ดังนั้นที่เราสังเกตนะว่าตั้งแต่ GoPro เนี่ยเขาไม่เล่นพรีเซนเตอร์ เขาเล่นกิจกรรมที่เป็นการใช้ประโยชน์จาก GoPro และ activity ต่างๆ จากคนธรรมดา เพื่อให้เกิดภาพจำว่าอันเนี้ย GoPro นะครับ หรือแบรนด์ถัดไปคือไทยประกันชีวิต ก็ไม่ได้เล่นดาราเลย คนธรรมดามาเป็นนักแสดงทั้งหมด และเป็นคนที่แบบจับต้องได้ในสังคมปัจจุบันที่สะท้อนสังคม ก็เล่นผ่านเนื้อหาสะท้อนสังคม เกิดภาพจำว่าเนี้ยไทยประกันชีวิตนะครับ หรือชากังลาวเล่นผ่านเสียงทั้งนั้น เห็นปะไม่ได้เล่นผ่านอาจจะเล่นผ่าน Product แต่เราอาจจะจำ Product เขาไม่ได้หรอกชากังลาว แต่เราจำได้เมื่อเสียงมา มองภาพปะจำได้เมื่อเกิดเสียงมา พอเสียงมาปุ๊บ โอเคนี่แหละชากังลาว แล้วค่อยเริ่มจดจำแบรนด์ว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ถ้าเป็นของอันนี้ใช่ไหมครับ ก็โจ่งครึ่มเลยพรีเซนเตอร์ไปเลย ก็คือ personal branding รู้ตัวคน ดังนั้นคนที่เริ่มมีอิทธิพลเมื่อไหร่ครับ จะเป็นที่สนใจกับแบรนด์สินค้าที่จะไปโปรโมตตามบุคลิกของสินค้านั้นๆ ที่เขาต้องการจะให้คนที่มีผู้มีอิทธิพลเนาะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยไปนำเสนอเพื่อจะล่อให้ลูกค้ามาซื้อของหรือใช้ Product หรือบริการที่แบรนด์เราต้องการมองภาพเนาะจากนั้นจะมีหลาย ๆ แบบนะครับ ที่อาจารย์สกัดขึ้นมา step ที่ หนึ่ง ต้องสร้างตัวตนให้แบรนด์ เราต้องไปลองคิดอีกทีนึงเนาะสร้างยังไง ประสาทสัมผัสทั้ง หก เลย ตาหูจมูก ลิ้น สัมผัส และก็ไม้ที่เป็นจิตใจภายในจิตสำนึกเนาะจิตใต้สำนึกเนี่ยครับ เราลองดูว่าจะเล่นผ่านประสาทสัมผัสทั้ง หก เนี่ยเล่นตัวไหนบ้าง มองภาพออกปะแล้วค่อยดึงขึ้นมานะให้ให้เกิดภาพจำของแบรนด์เนี่ยเมื่อเราเกิดภาพจำปุ๊บเนี่ยจบแล้วครับ เดี๋ยวเวลาเราไปทำ activity นะหรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ของเราเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาพจำที่ทำให้ง่ายง่ายขึ้นเนาะในการเล่นนะครับ โอเค step ที่หนึ่งเนาะต้องสร้างตัวตนให้แบรนด์